ครับผมสวัสดีทุกคนนะผมที่เข้ามารับชม คลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox เช่นเคยนะผมเป็น map อะไรไม่รู้โอ๊ยแป๊บนึงนะ เกมนี้ผมค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่า มันแหลกนะ ซึ่งเกมนี้นะครับผมก็จะอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองครับผมซึ่งเป็นการปะทะของฝั่งสัมพันธมิตรและฝั่งอักษานั่นเองครับผมไม่รู้เขาเรียกยังไงนะแต่ผม ชอบเรียกว่าฝั่งอักษาไม่รู้นะครับ งั้นตอนนี้นะผมเราก็อยู่กับเพื่อนของเรา อะ อยู่บนป้อมนี่แหละอันนี้ก็ ซึ่งไอแว่นขยายนี้นะครับผมสามารถใช้เรียกปืนใหญ่ได้นะก็ เรียกได้ทีละครั้งแต่ cooldown โคตรนานนี่ก็คือปืนนะครับผมซึ่งเรานะผมเป็นทหารของอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งปืนนี้จากประวัติศาสตร์แล้วก็ เป็นปืนที่ เท่เอาการอยู่นะครับแต่ตอนนี้อ่ะ เราต้องมาจับกลุ่มใหม่นะครับผมอ่ะเมื่อกี้ซอมบี้มา ปืนนี้นะครับผมเป็นปืนของกองทัพฝ่าย อังกฤษนั่นเองก็จะอยู่ในช่วงของสงครามโลกนะครับ ก็ตอนนี้ ฝั่งเราก็ชิวๆนะผมเพราะว่าตอนนี้มีเพื่อนที่ อ่า เจ็ดแปดคนรับอยู่แนวหน้านะครับผมก็ เป้าหมายของเรานั่นก็คือการปกป้องที่เก็บกระสุนนั่นเองนะครับผมก็ ถึงแม้กระสุนมันจะแบบ ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะลงไปช่วยเพื่อนดีกว่าไหมหรือว่า อ่าเราจะ คอยอยู่ด้านบนให้กำลังใจเพื่อนดีครับอันนี้เดี๋ยวเราไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราจะ อยู่อยู่ตรงนี้ครับผมเพราะเราแบบ มีปืนใหญ่นะครับแล้วปืนใหญ่สามารถปกป้องเราจากการยิงได้ ตอนนี้นะครับผมเพื่อนเราก็เริ่ม ปืนนี้ มันเท่นะแต่ damage มันดูเบามากเลยซึ่งแบบโอ้โหเกมนี้นะครับ ปืนคาเก้าแปดของกองทัพเยอรมัน one shot one kill แต่ปืน กองทัพเรือคือแบบ จะว่าไงดีมันแบบไม่ one shot แต่คือ มันรัว อ่าครับผมใช้ปืนนี้ครับนะครับปืน ก็คือมีสามปืนใหญ่ไม่ได้แบบ ลงมาแบบมั่วๆนั่นเอง ก็ ก็จะอยู่บริเวณจุดที่เรานะครับตอนนี้ ขอใช้สมาธิแล้วก็ ฆ่าซอมบี้ก่อนนะครับ เอาล่ะครับ ณ ตอนนี้กองทัพของเรานะผมเหมือนจะต้านเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่ากระสุนณตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถเรียก supply ได้อีกต่อไปครับผม ที่ต้องใช้พวก car support ในการปล่อยกระสุนนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมแบบรู้สึกจากการที่กระสุนเริ่มหมดแล้วครับผม เราอาจจะต้องแบบสั่ง supply มาเพิ่มนะ แต่ปัจจุบันอ่าใช่มันติดตัวติดไม่ได้ ตอนนี้นะผมเราต้องแบบประหยัดกระสุนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้กระสุนมีจำกัดและน้อยลงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เป็น supply เพียงหนึ่งเดียวของพวกเราแล้วตอนนี้นะ ด้านของผู้หญิงทั้งกลุ่มนะครับ ซึ่งจะต้านเอาไว้ได้หรือไม่นะครับผมไปติดตามดูกันครับ กระสุนเริ่มจะหมด ไม่ มาจังหวะนี้ ไปได้ กองทัพเราเหลือกันแค่นี้นะฮะเหลือ สามสี่คนได้ละ เหลือแค่จุดๆนี้เพียงจุดๆเดียว มีคนที่คอยป้องกันด้านหน้าอยู่สองสามคน ผมก็จะคอยสนับสนุน ช่างโอ้ แต่ว่าหมดเลือดติดลีแล้วครับแต่ คุณผู้ชมเห็นที่ตรงเวลานะครับก็เหลือแค่ไม่กี่นาทีแล้ว ไม่สิมันต้องเรียกเป็นวินะ ไม่กี่วิผมก็ อีกประมาณสี่สิบวิกว่าต้องแบบ เราถึงจะชนะสงครามนี้ได้ เป็นสงครามที่แบบเล่นแล้วมันมาก คือ ก็ สำหรับใครนะผมที่ดูจบ ขอบคุณ ถ้าคนที่ดูมาถึงตอนนี้ผมก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจให้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะให้ดูกัน ไม่ ยากไว้ รับชม เพื่อ สงคราม ตอนนี้ก็เหลือเพียงไม่ถึง สามสิบเอ้ยไม่ถึงสี่สิบนะครับผมว่าตอนนี้เหลือยี่สิบเก้ากว่านะครับ ตอนนี้ ก็ กองทัพเราก็จะ ชนะแล้วนะ โอ้โฮ เป็นอะไรที่แบบ ฮึกเหิมขึ้นมาทันทีนะครับตอนนี้ซอมบี้ เหลือน้อยแบบนี้เราต้องทำ ก็บุกสิครับรออะไรอะ ตัวตัวเดียว แล้ว เย้ ในที่สุดก็ชนะแล้วนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ถึงตอนนี้ผมก็ขอตัว ขอบคุณจริงๆนะผมก็ ที่ดู ขอบคุณที่ ชมคลิปของเรานะผมก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ